สวัสดีครับ วันนี้ผม PONDY Thailand จะมารีวิวห้องตามสัญญานะครับ วันนี้มีอันนี้เป็นเป็นการรีวิวตามความคิดเห็นความอยากได้อยากเห็นอยากรู้ของเด็กๆนะครับ นี่นะครับ สภาพห้องจะเป็นประมาณนี้นะ อาจจะรกหน่อยนะ เพราะห้องผมไม่ได้เก็บเก็บทำความสะอาดบ่อยนะครับ อันนี้เป็นส่วนด้านหลังของด้านด้านหลังห้องนะครับก็จะเป็นแบบที่เจอเนี่ยเห็นไหมให้ดูเนี่ยจะเป็นแบบเป็นศูนย์ เป็นโรงรถอีซูซุนะครับแล้วด้านหลังจะเป็นบ้านอีกฝากอีกซอยหนึ่งนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะ แล้วอันนี้เป็นเป็นพวกผนังห้องผมจะมีแผนที่แผนที่โลก เป็นอยู่สองที่นะฮะเอแผ่นสีน้ำตาลนี่เป็นแผนที่การเดินเรือได้เป็นเหมือนแผนที่การเดินเรือ แล้วก็อันนี้เป็นแผนที่แบบชี้ชัดแบบว่านี่มีประเทศนู้นมีประเทศอะไรบ้าง แต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบไม่ได้เจาะเจาะจงมากมายแต่ว่าจะชื่อจะบอกเป็นทวีปได้นะ แต่ว่าก็ไม่ได้แบบบอกเป็นประเทศชัดเจนเหมือนกันนะอ่าแล้วก็อันนี้เป็นตู้ชั้นหนังสือนะครับ นี่นะครับ ตู้ชั้นหนังสือการ์ตูนนะมีการ์ตูนทุกอย่างเลย แล้วก็มีอันนี้ด้วย อันนี้เป็นของเล่นในเป็นเป็นโปรเจกต์ในสมัยก่อนนะ อันนี้ราคามันร้อยหนึ่งนะในเมื่อประมาณสามสี่ปีที่แล้วเรื่องของหายากด้วยด้วย มันไม่มีมันไม่มีใครใครทำขายแล้วนะตอนนี้ แล้วก็อันนี้เป็นเป็นคอลเลกชันข้างหลังของมันนะจะเป็นประมาณนี้นะเนี่ยจะมีสามมีสามคอลเลกชันผมมีตัวบนอยู่ไอตัวล่างยังไม่มีนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ยังก็ยังไม่มีนะ เราไปต่อนะครับ นี่ผมตั้งไว้ตรงนี้นะนี่เป็นเหมือนจิ๊กซอว์แหละ เราแกะแล้วเราสามารถต่อใหม่ได้ แต่ว่ามันจะไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่นะครับ แล้วก็นี่คือสภาพเตียงนอนนั่นใหม่ของผมนะครับ เป็นประมาณนี้นะ แล้วก็อันนี้คือที่จริงอ่ะเอาเก้าอี้ตัวโต๊ะกับเก้าอี้ตัวเนี้ยจะเป็นที่เขียนหนังสือตอนนี้ผมมันไม่ใช่แล้วมันเป็นที่วางการ์ดวางหนังสือวางอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับเพราะนี้เป็น เป็นโซนอุปกรณ์ โทรศัพท์อยู่ข้างล่างนะเห็นปะเห็นประมาณนี้นะแล้วก็ ข้างหลังแล้วก็อันนี้เป็นอ่าเป็น เป็นเหมือนที่วางโทรศัพท์จากต้นจากกิ่งต้นต้นชมพู่นะผมเอามาประดิษฐ์โดยใช้เชือก ใช้เชือกฟางใช้เชือกใช้เชือกธรรมดาแล้วก็ใช้เทปนะเป็นตัวต่อกันนะครับ แล้วก็นี้เป็นโคมไฟโคมไฟรูปโลกนะเนี่ยเห็นไหม หมุนได้จะมีไฟเหมือนกันนะครับ แล้วก็ เออ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโซนหนังสือเก่าๆนะหนังสือใช้งานแล้วนะ เนี่ยมีหนังสือการ์ตูนด้วยหนังสือการ์ตูนจะมีพวกประเภทแบบครอบครัวตึงหนือโดเรมอนเนี่ยจะมีเต็มเลยนะแล้วขอจบการคลิปแค่นี้ก่อนนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อยากให้ทำอะไรฝาก คอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปนั้นนะครับถ้ามัน มีถ้าใครมีถ้ามันมีการแจ้งจากใครก็ตามนะมันจะมีแบบขึ้นมาในโทรศัพท์ว่า นายเอมาคอมเมนต์วิดีโอของเราแล้วแล้วเราสามารถเข้าไปดูได้นะครับแล้วถ้าใครติดตามก็จะแสดงขึ้นทันทีนะครับงั้นจบการคลิปแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับจากด้วยแผนที่โลกนะ